ທຳເທົ່າໃດ?
ໂອ້ ລາບຫອມນະ ບໍ່ແມ່ນລາບໄກ່ເດ້ ລາບຫອມເດ້ນະ.
ໄກ່ກໍໄດ້ນະ.
<laughs>
ມາ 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 ມາ
ເຂົ້າສາມັກຄີມື້ນີ້ນະ.
ເອົາ ໄອ້ນາຍຍັງບໍ່ມາຈັບ.
ເອົາ ບຸນຄຳນຳສູ່ເດີ ເຈົ້າຫາບເຈົ້າຮີ.
ທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ.
ເອົາ
ອັນນີ້ກໍອ້າຍນ້ອງທີມງານມາຢາມເນາະ ນີ້ເຮັດລາບເປັດລາບໄກ່ສຸມກັນ.
ກາຊິໂລວ່າຊັ້ນເດ້ ໄດ້ມາທ່ຽວໂອຊາຊະມື້ນີ້.
ໃສ່ແລ້ວລະວະນີ້?
ເອີ ໃສ່ແລ້ວເລີຍ.
ເປັດ ເປັດອາໄກ່ອັນນີ້ນະ.
ເປັດ ເປັດ.
ອັນນີ້ເປັດເນາະ.
ໄກ່ຍັງບໍ່ໄດ້ຂົ້ວ.
ໄອ້ແນ່ເຊຟເຮົາເນາະ.
ເຊຟກະທະເຫຼັກຫວາ?
ເຊຟກະທະເຫຼັກ.
ເຊຟກະທະໄຟໄໝ້ນີ້.
ກະທະຊອດມື້ວານ
ກະທະໄຟໄໝ້.
ມື້ວານນີ້ກໍປ່ອຍໃຫ້ອັນນັ້ນ.
ອັນນີ້ແມ່ນ
ຄວັນຕູ້ຕວດຄືຊິອັນນັ້ນ.
ເຊຟນ້ຳພິກ ເຊຟນ້ຳແຈ່ວພີ່ນ້ອງນີ້ນະ.
ເອີ ອັນພູດອັນນີ້ຊ້ຳນີ້ໄດ້ເລີຍ ລົງອັນ
ເອີ ໄດ້ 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 ສ່ຳນັ້ນລະ ພໍດີ.
ນີ້ເຊຟນະ ເຊຟຜູ້ນີ້ ເພື່ອນນີ້ເຊຟນະ.
ຊ່າງປະຈຳບ້ານ ຂາດບໍ່ໄດ້.
ເອີ ຊ່າງປະຈຳບ້ານ ເຊຟ
ອັນນີ້ເປັນແຄ່
ເຊຟເລ່ຢ່າງດຽວນີ້.
ອັນນີ້ເປັນຜູ້ຊ່ວຍຊື່ໆນີ້ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຜ້າກັນເປື້ອນນີ້.
ຜ້າກັນເປື້ອນກໍຍັງບໍ່ໃສ່.
ປີ້ງ ປີ້ງ ຢູ່ທີ່ນະ.
ໜັງເປັດໝົດບັດນີ້ນະ.
ແມ່ນແຫຼະ ເອົາໄປເຮັດເລືອດແປງເດ້.
ຊື້ສີມາໃສ່.
ຊື້ນ້ຳແດງມັນມາໃສ່.
ໝໍ້ຟົດ.
ເອົາເຮັດເລືອດແປງໂຕໜັງ.
ເຮັດລາບເປັດລາບໄກ່ສຸມກັນພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດຢູ່ມໍ່ກໍມາເດີ ມາກິນນຳກັນນະ. <coughs> ຊ່ວງພັກວຽກພັກງານເນາະ ຊ່ວງນີ້ກໍລະດູໜາວເຂົ້າໝົດແລ້ວ ມື້ຄືນນີ້ກໍຫິມະຕົກແຖວວ່າ.
ເອົາຈານທານ
ອັນນີ້ແຫກໆໆ ອັນນີ້ໄດ້ບຸນ
ໃຫ້ມັນເຂົ້າເນາະ.
ເອີ ຂາມັນກໍ
ເຄື່ອງດື່ມຂອງມຶນເມົາເຮົາກໍນີ້ລະພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວກໍພໍປາດປາດ
ມີຂອງລາວ ມີຂອງ
ເອີ ອາຊາຮິນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ອາຊາຮິ
ເອົາຂອງລາວມາໂຊ
ອາຊາຮິ.
ເດ້ ຂອງລາວຫາຢູ່ຕູ້ເຢັນຫັ້ນແຫຼະ.
ອັນນີ້ແມ່ນ
ຂອງລາວນີ້ກຳລັງນີ້
ຂອງລາວພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ນະ. ອໍ ຢູ່ຕູ້ເຢັນນີ້ກໍແຄບໃຫ້ນີ້. ອັນນີ້ເບຍລາວເດ້ ຢູ່ຍີ່ປຸ່ນກໍມີເດ້ພີ່ນ້ອງ ເບຍລາວ ບໍ່ມີແຕ່ຢູ່ລາວເດ້ ແຕ່ວ່າແພງ ແພງພີ່ນ້ອງ.
ຊື້ຢູ່ພີ້.
ເອີ ລັງໜຶ່ງລ້ານ ລ້ານປາຍກວ່າກີບ ຄັນວ່າໄລ່ເປັນເງິນລາວເນາະ.
ຢູ່ບ້ານເຮົາໄດ້ 10 ແກັດ.
ໄອ້ນ້ອງພໍ່ຄົວເນາະນີ້ເນາະ.
ພາໄປນອກກ່ອນເດ້.
ທາງນອກນີ້ກໍເປັນເຊຟ ເຊຟຖ້າກິນທາງນອກນີ້ນະ <laughs> ເຊຟດັງໄຟທາງນອກນີ້ນະ ເຊຟປຽງມັນ.
ອັນຜູ້ຊ່ອຍຂວານີ້.
ຜູ້ຊ່ອຍກິນ ຜູ້ຊ່ອຍຂົວ.
ຜູ້ຊ່ອຍຂວາເນາະ. ໂອ້ ປີກໄກ່ນີ້ອົບໄກ່ຈົນໄໝ້ ໂຕໜຶ່ງຫັ້ນອົບ ໂຕໜຶ່ງຫັ້ນປີ້ງຍັງໄໝ້ເສີຍ.
มื้อบ้านนี่ก็ไหม้เลยนะ
ปิ้งก่อน
ซื้อตับตับนี่เฮาก็ไปซื้ออยู่ร้านค้ามาเนาะนี่เนาะเป็นตับเป็นเต้อมันเนาะเอามาเฮ็ดอันซอยใส่ลาบเนาะ
อันนี้เฮ็ดเจียวอ่ะ
เออเฮ็ดเจียวไว้เอือบไก่
คือไก่อยู่บ้านเฮาได้ค้าไก่เราได้เครื่องในหอมอยู่ที่อยู่
อยู่ที่หายากเลย
ที่มือการซอยนี่มืออาชีพคักเลยนะ
เหี่ยวมันคาดซื่อๆดอก
กันเหี่ยวเหี่ยวบ่คัด
เหี่ยวบ่คาดบ่เห็นดอกเตอร์ไก่นี่นะ
ไก่นี่บ่เห็นละ
อย่ายิ้มแต่เหียยิ้มแต่ไส้อ่อนอยู่เลยเนาะ
ก่อนเอาน้ำมันเครื่องไหน
คุณแม่
พวกเครื่องในเนาะ
อันนี้โคนังเป็น
นั่งกับน้ำมันมัน
เกี่ยวน้ำมันออกก่อนวันนี้นะ
เออแม่นละเอาน้ำมันออกเพราะว่าใส่มันหลายมันบ่ไหว
คือคว้ากินเป็ดมันนี่แหละคือเฮาคว้านั่งมันแล้วบัดนี้อยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองนี่แหละบ่ต้องยุ่งยากกับอยู่ร้านอาหารหรอกไปหาอาหารก็โอ้แพงหลาย
เอาเป็นอาหารไทยก็อาหารไทยอยู่ว่าเนี่ยขัดมา
กันหมดเลย
อาชิโนโมโตะอันนี้ใส่น้อยใส่น้อยใส่น้อย
เป็นว่าฮอนี่มันก็เลยไปไทยเลยเนาะ
แบบ
หลังจากที่คั่วสุกแล้ว
สิคนฮอนแบบนี้เลยวะ
เออเอา
คนฮอนก็ได้นะ
เอาเพชรใส่นี่
เห็ดแห้งใส่นิดนึงพี่น้อง
เขาคั่วที่
ข้าวคั่วเนาะเอากับข้าวเหนียวคั่วได้พี่น้องบ่ได้เอาข้าวเจ้าคั่วได้นี่ข้าวเหนียวยังคั่วมาบด
มันจะป้าไว้ให้มันเย็นมันเอาหอมได้
หอมใส่เลย
โอ้ลาบห้อมเนอะมันเป็นลาบไก่ได้นะลาบห้อมได้นะ ยกอยู่ว่ามันหอม
แน่
คือมาก
หน้าตาคือแล้วเดี๋ยวบ้านนี้
หน้าตาคล้ายๆมาแล้วเนาะคล้ายๆลาบมาแล้วแม่นบ่
เอออย่างซี่แหละเขาห้องมาลาบลาบต่างแดน
บ่มีมาปี้เนาะ
ซิม
เอาเฮาใต้ซีบเนาะพี่น้องเฮานะ
เซฟไปบ่หาซิมก็ได้ เป๊ะเลย
เขาว่าปิดเพลงแล้ว
พอดีกับเราเนาะเป๊ะอะแซ่บแล้ว
มาสิซิมมาดิเป็นบ่เสื้อน่ะ
กินเองก็แสบแล้วเนาะเนาะยองก็ยองเอาเองเนี่ยเนาะคนอื่น
เออ
สุดยอด
ครับคุณบ่
ครับ
อันนี้ก็มาเบิ่งไส้ปิงกันเนาะวันนี้เนาะพี่น้อง
เบียร์น่ะเขามากิน
สายปิ้งเขาตัวนี้นะ ตัวนี้เขาปิ้งไก่ตัวนี้นะพี่น้องปิ้งไก่ปิ้งมันปิ้งมันบ้านญี่ปุ่น
แล้วอันนี้เนี่ยมันยืนอยู่3-4 คนในเฮ็ดหยัง หากิน ยืนให้กำลังใจ
ซุปซุปมื้อใดค่อยว่ากัน
ยืนให้กำลังใจกันเนาะ
ตะกี้ระดับปีอยู่
แซ่บเจ็บเจ็บเนาะตกต้นไม้คือบ่อะไรบ่เอาเลย
เอาพี่น้องละมามามา บ่ได้
จับเสี่ยวเปาจับข้องแก่
เบียร์เราเบียร์
เอา
จับจับยังเป่า เป่าเสื้อดิ
ปิ้งเขานี่ไฟสิบ่ไหมตีปิ้งอ่ะ
เบียร์เรากิน
เดี๋ยวเกียร์ท่านออกซึมอีก
เอามาเทคกันด้วยใส่รูปจากบ้านนี่
แต่หัวหน้าคือเขาหัวหน้ายังกินบ่หมด
เอาจับจับจับ
ลาบอันนี้นะ อันนี้แกง
ยังไม่ได้เบียร์
แกง ลาบ ก็เป็นเบียร์ลาวของเราเนี่ยเนาะ
เบียร์เราเนาะนี่เนาะ
มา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 
มาน้องเอ้ยมื้อนี้นะ
มา
อันนั้น
มันก็โดนจึงซน
เฮ้ยบ่ใครก็ได้นะ
มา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 
เข้าสามัคคีมื้อนี้นะ
เอาไอ้นั่นยังบ่มาจับ
เอาบุญคำนำสู้เด้อเจ้าหาบเจ้ายี่ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมื้อฮักเวียกเนาะมาซุ่มเซลกันเล็กน้อย
แต่หัวหน้า
อยู่โอซาซาเนี่ยขอบใจหัวหน้าเด้อขอบใจหัวหน้าเด้อ
ขอบใจ
ขอบใจสโจเนาะ
สโจ
บอกภาษาญี่ปุ่นแม่
เอา
อาริกาโต สโจ
อาซาฮิเด้อาซาฮิบ่แม่นเบียร์ลาว
เบียร์เราเบียร์ของ
ใส่เหล็กไข่เด้
ปล่อยก่อน เห็นแล้วต้องปล่อยก็จะกิน
ปั่นนิสัยคนลาวได้ป่ะ
<laughs>
ແມ່ນບໍ່? ດຽວນີ້ຕົວະເກັ່ງ ຕົວະເປັນແລ້ວໄດ໋ເນາະ. ຮະ?
ເອົາອອກມາເລີຍ ກິນເຂົ້າຢູ່ກ່ອນ.
ຈານມາຕຽມແລ້ວ ຜັກ ນີ້ຈ້າ
ຢູ່ໃກ້ເຮືອນເພິ່ນນະ ຢູ່ໃກ້ເຮືອນລາວ ອັນໄຟແດງ ແລ່ນຂ້າມໄຟແດງໄປຕົກໂຄງນ້ຳຫັ້ນນະ ໂຄງນ້ຳມັນເລິກເນາະ ຊິຂຶ້ນມາ ລຳປູນກັບເມືອງຕາກໍບໍ່ເຫັນ ເຮົາເຫັນຜູ້ດຽວ ຈົນເຊົ້າມາລະພີ່ ຈົນລົກໝົດແລ້ວ.
ບໍ່ເອີ້ນບັກມາແລ້ວມາ
ກ່ຽວກັນແລ້ວ ເອີ ສ່ຽວເບິດນີ້ນະ.
ອໍ ຂ້າງຫຼັງມັນມີມາ ມັນມາບໍ່ໄດ້ດອກ ແລ້ວມັນລົດຄັນດຽວເນາະ.
ນາຄືຕ້ອງຄັນດາ
ມັນຍາກ. ແລ້ວແຕະໜ້ອຍໜຶ່ງບໍ່ໄດ້.
ເອົາໄປຕຳເດ້.
ເປັນຕ້ອງໄປ
ມັນມ່ວນເດ້ ເມຍໄປເດີ.